ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมอยู่ทางช่อง YouTube น้องแก้วทิพย์วัยรุ่นทำกินคนซื้อดินขายดินเช่นเคยนะครับ วันนี้อากาศดีครับ พอมีเวลาว่างก็เลยได้มานั่งพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เป็นการเสวนานะครับ เป็นการพูดคุย อาจจะไม่มี การถ่ายวิดีโอให้ดูต้นไม้ ผมมีประเด็นที่จะมาเล่าหรือว่ามาสนทนากับท่านผู้ชมนะครับว่า การปลูกพืชตามกระแสที่เห็นกันปลูกเยอะแยะนะครับ อย่างเช่น พยุงจีน ปาล์ม มัน ข้าว อย่างนี้ครับ บางทีเขาบอกว่ามีคนมารับซื้อปลูกเถอะมีคนมารับซื้อแน่นอน บางทีก็บอกว่าราคาดีมาก ไปขายตรงนั้นไปขายตรงนี้ มีโรงงานมีสหกรณ์รับซื้อ ปักใต้บ้านภรรยา เขาปลูกปาล์ม20 ไร่ เวลาไปขายก็ตามราคาที่สหกรณ์เขารับซื้อครับ เขาพอใจซื้อเท่าไหร่เขาก็ซื้อครับ พอขนไปแล้ว อันนี้คือตัวอย่างของจริงครับ แล้วก็อีกอย่าง มันสำปะหลัง ขนไปโรงงานอยู่ที่ต่างจังหวัดไปขาย เขาให้5 บาท ให้50 ตังค์ก็ซื้อก็ขายครับ แล้วแต่เขาจะให้ อันนี้คือมันเป็นข้อเสียเปรียบ ของเกษตรกรที่เมื่อเราทำขึ้นแล้วเราพึ่งคนอื่นนี่คือปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ มันทำให้เรา ต้องลำบากแล้วก็หาเงินไม่พอใช้กัน ทีนี้มาเปลี่ยนมุมมองดูนะครับว่า ทำอย่างผมบอกเนี่ย มันต้องพึ่งคนอื่นไหม คลิปที่ผมบอกคือคลิปการเพิ่มมูลค่าในที่ดินนะครับ
คลิปนี้นะครับเข้าไปดูในช่องของผมได้เลยนะครับ จะอธิบายการเพิ่มมูลค่าในที่ดินครับ
มันจะมีการบอกว่าปลูกไม้ชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง แล้วพืชใต้ดินคือพืชหัว นี่คือการพึ่งตนเองครับ เช่นไม้ยางนาปลูกแล้วแปรรูปขาย ไม้พยุงปลูกแล้วแปรรูปขาย น้ำมันยางนาเอามาแปรรูปขายเองครับ ถ้าไม่มีคนซื้อทำขี้ไต้ทำน้ำมันคล้ายๆน้ำมันก๊าซ ได้ครับ ทำเครื่องสำอางก็ได้ถ้าใครทำเป็นนะ แต่ผมแนะนำเฉพาะสิ่งที่ถนัดทำง่าย แล้วก็ไม้ทำฟืนเผาถ่าน ถ้าไม่มีใครมาซื้อเป็นฟืนแล้วก็เผาถ่านขาย นะครับ แล้วก็พืชหัว เราก็ขุดไปขายตลาด หรือมีคนมาซื้อถึงที่เลย ล้อมรั้วดีๆสวนเราอะ มีเผือก มีมันป่ามันแซง มีเห็ดป่าคุณล้อมรั้วดีๆครับ ใครเข้าคิด50 บาท เต็มตะกร้าให้ห้ามเกินนั้น อะไรก็ตามเอาออก เกินตะกร้าหนึ่งไม่ได้ ลองดูครับวิธีนี้จะได้ผลหรือเปล่า ที่ผมแนะนำมา ครั้งก่อนว่าให้ปลูกป่า ในพื้นที่1 ไร่ แล้วทำแบบนี้นะ ลองไปรับชมดูนะครับ เป็นวิธีการที่พึ่งตนเองมากที่สุด และมีเวลาเหลือเฟือทำอย่างอื่นได้ด้วย แต่ถ้าเราไปปลูกพืชที่อาศัยคนอื่นมาซื้อ ปลูกยังไงก็ไม่รวยครับ เหมือนเราปลูกข้าวทำนากันมานับต่อนับ รุ่นต่อรุ่นก็ยังลำบากอยู่นะครับ ผมลองคิดดูนะครับว่าผมพูดถูกหรือเปล่า
นี่ก็คือไม้ที่ผมแปรรูปสร้างบ้านขายนะครับ เพราะว่าผมไม่ง้อพ่อค้าคนกลางผม ไม่ว่าท่านผู้ชมจะปลูกต้นไม้อะไรพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราแปรรูปเองได้ขายเองได้มีตลาดรองรับเอง เราก็สามารถมีอำนาจต่อรองกับพ่อค้าคนกลางได้ครับ อันนี้คือข้อดีของการปลูกพืชที่มีอำนาจต่อรอง นี่คือต้นยางนาของผมนะครับ อายุก็ 40 ปีขึ้น สูงประมาณ 40 เมตรนะครับ ความใหญ่อยู่ประมาณ 300 เซนติเมตรหรือ 3 เมตรนะครับ มีพ่อค้ามาติดต่อขอซื้อนะครับ แต่ว่าผมไม่ขายเพราะว่ายังไม่ได้ราคา
ก็หวังว่าเหตุผลที่ผมอ้างมาประกอบกับเรื่องที่เป็นมุมมองแง่คิดของผมคงประกอบกันได้ และให้แง่คิดมุมมองท่านผู้ชมได้ ไปไต่ตองดูนะครับว่า มันเป็นจริงหรือพูดถูกพูดผิดแค่ไหนยังไงนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาตลอดทั้งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ